ฉันตื่นเต้นมากที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ John Deere 5310 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดแบบล้ำสมัยและพลังสูงเยี่ยมที่ตอบโจทย์เกษตรสมัยใหม่อย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาไปสัมผัสรายละเอียดทุกซอกมุม ทั้งสมรรถนะความทนทานและคุณสมบัติเด็ดๆที่อาจจะเปลี่ยนภาพการใช้งานของคุณไปโดยสิ้นเชิง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 5310 ปี 2026 ยังคงมีเส้นสายแข็งแรงแบบดั้งเดิมของ John Deere แต่เพิ่มความทันสมัยในกระจังหน้า ไฟแบบ LED ส่องสว่างชัดและสไตลิงงอแฟร์ซี่อัจฉริยะแสดงถึงความสวยงามและความเป็นมืออาชีพ ในขณะที่ดูเท่และดุดันไปพร้อมกัน มาดูที่ขุมพลัง รุ่นนี้ใช้ขุมพลัง PowerTech 57 แรงม้ารอบเครื่อง 2,100 RPM พร้อมหัวฉีด HPCR และระบบดับเพลิงเทอร์โบชาร์จ 3 สูบที่โดดเด่นเรื่องแรงบิดสูงและการจ่ายน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบ Clean Pro TM ที่มีพัดลมหมุนกลับช่วยกำจัดเศษฝุ่นชล้างหม้อน้ำทำให้เครื่องยนต์เย็นอย่างแม่นยำและยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้น โฟกัสที่ระบบส่งกำลัง มาพร้อมเกียร์หลายทางเลือกไม่ว่าจะเป็น 12F บวก 4R เจอ Pro 12F บวก 12R Power Reverser หรือโหมด Creeper 9F บวก 3R ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นและราบรื่น ยังมีรุ่น Permacruise TM Dual Clutch ซึ่งถือเป็นจุดขายพิเศษ ให้ความคงทน ใช้งานง่ายและลดต้นทุนระยะยาวอย่างเห็นได้ชัด ต่อกันที่ระบบไฮดรอลิก ยกพรีเมียมไปอีกขั้นด้วยความสามารถยกสูงสุด 2,000 กิโลกรัม หรือ 2,500 กิโลกรัม ในออปชันเสริม พร้อมระบบควบคุมความลึกแรงกดอัตโนมัติ ADDC ให้ใช้งานอุปกรณ์การเกษตรได้หลากหลายแบบไม่สะดุด ระบบบังคับเลี้ยวก็นุ่มมือแบบพรีเมียม ใช้พวงมาลัย Power Steering และยังมีระบบสายพาน Tilt Steering ให้ปรับองศาพวงมาลัยตามความสบายของผู้ขับ ระบบเบรกแบบ Oil Immersed Disc Brake ทำให้ควบคุมได้แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น ต่อการที่กำลังส่งออกจาก PTO มาเป็นแบบ PTO อิสระ Independent พร้อม 6S Ply และมีทั้งโหมด 540 at 2,100 RPM มาตรฐาน และ 540e at 1,600 RPM โหมดประหยัด รองรับเครื่องมือเกษตรหลายชนิดอย่างครบครัน เรื่องน้ำมันไม่ต้องห่วง ถังน้ำมันขนาด 71 ลิตรพร้อมระบบชาร์จแรงสูง 800 cCA และ Alternator 60A ช่วยให้การทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานไม่สะดุด ด้านสเปคมิติตัวรถ มีรุ่น 2WD น้ำหนักราว 2,320 กิโลกรัม ความยาวรวม 3,678 มิลลิเมตร ความสูง ground clearance 520 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,050 มิลลิเมตร เลี้ยวแคบสุดที่ 3,200 มิลลิเมตร ทำให้ใช้งานในพื้นที่จำกัดได้สะดวก อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความอึด Service Interval ยาวถึง 500 ชั่วโมงหรือ 5 ปีส่วนใหญ่แล้วทำให้เกษตรกรไม่ต้องเสียเวลาบำรุงบ่อย สรุปแล้วถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งพลัง หนักแน่นทนทานและใช้ในระยะยาวได้คุ้มเกินราคา John Deere 5310 ปี 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Royal Machine เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ และสเปคเด็ดๆ ของเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นล่าสุด สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าคอรัส คำแนะนำเพิ่มเติม หากต้องการให้ฉันปรับความยาวเป็นเป๊ะ 900 คำเป๊ะหรือปรับแก้ส่วนใดเพิ่มเติมเช่นเพิ่มส่วน แนะนำผู้ชมให้กดไลค์แชร์ Subscribe หรือเพิ่มเติม Music Cue Time Strong บอกได้เลยนะครับ